สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง อ่า ป้องปายของช่องสาวเทพารักษ์สุผู้สู่คนทุกๆท่านค่ะ อ่า มื้อนี้เป็นวันที่ สามสิบ เนาะค่ะเนาะ เป็น อ่า มื้อเลขออก มื้อโชคลาภเนาะค่ะเนาะ มื้อเลขออกของ อ่า พี่น้องนักเสี่ยง เสี่ยงโชคสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ อ่า แอดมาสรุปตัวเลขที่น่าลงทุนไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กะตัวเลขกะ มื้อนี้งวดนี้ อ่า แอดได้ตัวเลขมาบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไอ้ลูกชายป่วย บัดนี้แอดก็ไปเฝ้าลูกชายอยู่โรงพยาบาล ก็บ่ได้หาตัวเลข แต่ก็ได้ตัวเลขเด็ดๆมาคือกันค่ะ เอามาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อว่า อ่า ผู้มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ เพื่อว่ามีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็ไอ้ อ่า แอดก็ได้เรือเลขเรือผีล่มมา มื้อนั้นพากันไป ไปขอโชคลาภกับเรือผีล่มอยู่วัดป่าดอนดู่เนาะค่ะเนาะ อยู่ อยู่พุทธไธสงฆ์บุรีรัมย์เนี่ยค่ะ ก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดได้ตัวเลข เพิ่นก็ไปขอ เพิ่นก็สิแป้งลงซี้ล่ะค่ะ มันก็เป็นตัวเลขขึ้นเลยเดะค่ะ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิเห็นค่ะ มันก็สิเป็นตัวเลขขึ้นเลย เพิ่นก็เห็นเป็นตัวเลข เจ็ดสองสาม ค่ะ เจ็ดสองสาม อ่า กับห้าหนึ่งค่ะ เจ็ดสองสาม กับห้าหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เลขอันเรืออันผีล่ม เจ็ดสองสาม กับห้าหนึ่ง อ่า โอ้ มื้อนี้ลมแรงแรงค่ะ <laughs> อ่า บัดนี้มันก็ตรงกับทะเบียน อ่า ของไอ้ อ่า ของพ่อหินที่เพิ่นไปขอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปขอทะเบียนรถ เพิ่นก็มาฝันว่า อ่า รถเพิ่นถูกตำ บัดทีนี้มันก็จักสิบังเอิญรึจั่งใด ก็สิว่าบ่บังเอิญก็บ่แม่น คือว่ามันบัดได้ตัวเลขเดียวกันกับทะเบียนรถที่เพิ่นฝันว่าถูกตำ แล้วก็ผู้ที่เพิ่นไปขอ อ่า กับเรือผีล่มน่ะค่ะ เพิ่นก็ไปเห็น เจ็ดสองสาม ทะเบียนรถของเพิ่นก็มอไซค์เพิ่นก็ เจ็ดสองสาม คือกันค่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นตา เป็นตาไอ้ลุ้นคือกันค่ะเนาะค่ะ แล้วก็แอดก็เห็นเป็นห้าหนึ่งนำค่ะ ข้างเทิงเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าจั่งซี้ค่ะ ก็กลับไปกลับมาเนาะค่ะ ของเลขเรือผีล่มค่ะ บัดทีนี้เลข อ่า แอดได้มา อ่า พี่สาวบ้านนาแชร์ตัวเลขมาค่ะ พี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน อ่า เพิ่นใจดีแชร์ตัวเลขมา เพิ่น อ่า ได้ไปวัด อ่า วัดแห่งหนึ่งอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ อ่า เพิ่นบ่ให้บอกชื่อค่ะ เพิ่นก็บ่อยาก อ่า ดังอยากหยังนี่ล่ะค่ะเนาะ อ่า เพิ่นก็ให้แชร์ตัวเลขมา เพิ่นก็ถูกมาซุงวดเดะ เพิ่นได้ซุงวด เพิ่นถูกซุงวดเดะค่ะ ก็ไอ้ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมา อ่า เป็นหลวงพี่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ตัวเลขมา อ่า ตัวบน เลขบน เพิ่นว่า หนึ่งสี่ห้า แล้วก็สี่ห้าค่ะ เลขล่าง สามแปด แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ บัดนี้ไอ้ตัวสามแปดนี่เนาะค่ะเนาะ มันบัดมาตรงกับเลขปู่พญานาคของสาวเทพารักษ์ค่ะ ปู่พญานาคของสาวเทพารักษ์ให้มา แปดสาม อืม มันก็กลับกันไปซื่อๆค่ะ มันตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ อ่า บัดทีนี้เลข เลขฝัน เลขฝัน เลขฝันของแอดนี่ล่ะค่ะ แอดก็ อ่า แอดก็ฝันได้หกแปดกับเก้าแปด อ่า แอดฝันได้ แอดฝันได้หกแปด แอดก็ อ่า เอาหกกลับหัวเป็นเก้าแปดเนาะค่ะเนาะ หกแปดเก้าแปด หก หกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะ อ่า แอดก็ฝันว่าไอ้ แอด อ่า ไป ไปไส ไป ไปเมือง มันคือเมืองโบราณน่ะค่ะ ไปแล้วบัดทีนี้เงินก็เป็นคือก้อนหิน เป็นคือก้อนหินนี่ไปซื้อของ ไปซื้อ แอดไปซื้อเสื้อผ้า บัดนี้แอดไปได้ผ้าสีแดง แอดไปได้ผ้าสีแดงกับผ้าสีขาว เอามานุ่ง เอามาใส่ อันนี้แอดฝัน อ่า ก่อนที่สิไอ้ ก่อนที่ลูกสิป่วยน่ะค่ะ อ่า วันน่าสิเป็นวัน วัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ วัน วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ แอดฝัน บัดทีนี้ อ่า เพิ่น เพิ่น อ่า เพิ่น ไอ้ แอดก็เลยไปถามว่า ไอ้ผ้าผืนนี้ เสื้อตัวนี้เนี่ย ผ้าผืนเนี่ยมันราคาเท่าใด เพิ่นก็บอกว่าหกสิบแปดบาท บัดนี้แอดก็นับก้อนหินบ่แม่นเงินเด้อค่ะ ว่าเป็นก้อนหิน แต่ว่ามันเป็นเงินของเพิ่นน่ะค่ะ แต่ว่ามันเป็นคือก้อนหินน่ะค่ะ นับไปหกสิบแปดก้อนให้เพิ่น ให้เพิ่นหกสิบแปดบาทว่าซั้น ในฝันน่ะ แอดก็ได้ผ้าแดงกับผ้าขาวมา ผ้าแดงผ้าขาวแอดก็เอามาพาดบ่าพาดหยังจั่งซี้ คือเป็นผ้าพันคอน่ะค่ะ ในความฝันน่ะค่ะ แอดก็ตื่นขึ้นมาเลย แอดก็เลยว่า เออ มันก็น่าเอามาเสี่ยงโชค เอามาลงทุนคือกันค่ะ เป็นแนวทางคือกันค่ะ อ่า หกแปดกับเก้าแปด หกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเลขแอด แอดก็บ่หลาย งวดนี้ตัวเลขแอดบ่หลายเด้อค่ะ ตัวเลขแอดบ่หลายก็มีเจ็ดสองสามกับห้าหนึ่ง เลขเรือผีล่ม แล้วก็เลข อ่า หลวงพี่บุรีรัมย์เนาะค่ะ หลวงพี่เพิ่นมีเซนส์ เพิ่นฝันบาดใดเพิ่นก็ได้บาดนั้น ก็บนเพิ่นให้มาหนึ่งสี่ห้ากับสี่ห้า ล่างเพิ่นให้มาสามแปดกับหนึ่งแปดเนาะค่ะ บัดนี้เลขปู่พญานาคค่ะ มาซุงวดค่ะ เลขปู่พญานาคได้แปดสามเด้อค่ะเด้อ ก็ แอดก็อยากให้ซุผู้ซุ ซุท่านซุคนเลยค่ะ ถูกมีโชคมีลาภในก่อนปีใหม่นี่ เป็นปีใหม่อยากให้ได้เงินไปทำบุญ อยากให้ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะ ก็แอดก็ซื้อไว้หลายเด้อค่ะลอตเตอรี่ แอดบ่อยากพลาดค่ะ หลายคัก แอดก็เสี่ยงโชคหลายคือกันค่ะ หวังว่า อ่า สิถูกลอตเตอรี่นำเพิ่น สิได้ไปทำบุญซื้อที่ดินให้วัดเนาะค่ะเนาะ มีความตั้งใจ โอ้ย อยากได้ที่ดินให้วัดแรง อยาก อยาก อยากได้ให้เพิ่นแรงค่ะ วัดป่าดอนดูเนี่ยค่ะ เพิ่นอยากได้ที่ดินให้เป็นวัดเป็นวาค่ะ ก็ท้ายนี้แอดก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองแอด แอด แล้วก็คุ้มครอง อ่า เอฟ ซี แฟนช่องของแอดซุผู้ซุคนเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ให้ทุกท่านได้ถือเงินแสนถือเงินล้านทุกคนค่ะ ให้โชคลาภทุกคนค่ะ ให้ถูกลอตเตอรี่ ให้ถูกรางวัล ให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆท่าน ทุกๆผู้ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ต้นฮ้านทวนค่ะ มื้อนี้สิได้ไปขึ้นฮ้านกับพี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ มื้อนี้ค่ะ